ทริปตก 3 เวลาของเราเนี่ยนะฮะเราผ่านไปแล้ว 2 ช่วงเวลาครับนั่นก็คือช่วงเวลาเย็นนะครับแล้วก็นี่ครับบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ช่วงตกกลางคืน เราได้ตัวเหมือนกันแต่ว่าได้น้อยกว่าพี่เขาคนนี้ครับไปกันต่อพร้อมแล้วลุย เช้านี้มี plan โอ้โหหลายจุดหลายหมายเลยครับทุกคนครับเราจะไปล่ามันให้ได้ทุกหมายเลยครับทุกคนมาแล้วเสียงเดิมกลับมาแล้วและถ้าใครสนใจเสื้อสวยๆแบบนี้แบรนด์นี้เลยครับทุกคน
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคนครับนะไก่ขันเลี้ยงก็ไม่รู้ครับหรือว่านี่มันไก่เข้านอนอีกรอบแล้วเหรอวะออกมาครับหน้าที่พักของเราเลยเนี่ยสีน้ำเงินตรงด้านหลังของเรานี่คือห้องพักของพวกเราแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดินมาใกล้ๆแค่นี้นะครับทุกคนครับนะหมายนี้มีทุกคนบอกว่ามาอยู่2 วันนะฮะทุกคนครับลดน้ำหนักไปเยอะเลยเพราะว่าโหมันชันมันสูงครับแต่ว่าวิวเนี่ยมันดีสุดๆเลยแล้วหมายตกปลาของเราอยู่ด้านล่างนี่เลยครับช่วงนี้ต้องบอกว่าโอ้โหที่ผมมานะโอ้โหลมทางที่ตะวันออกนี่มันโคตรแรงครับทุกคนทำอะไรไม่ได้เลยครับนะฮะมาลองดูครับทุกคนครับหมายของเราก็เป็นหมายที่เราตกเมื่อคืนนะนั่งตรงนี้เลยครับทุกคนครับนะฮะไอ้ไม้ด้านหลังที่ยาวยืดออกไปในทะเลนะคือไฟเขียวๆเมื่อคืนเหยื่อเช้านี้ตัวแรกของเราครับชิคารี่ครับทุกคนครับแล้วก็เวลาเราตกนะเราต้องใส่ตะกั่วลงไปด้วยเพราะหมายนี่นะน้ำลึกนิดนึงแต่ว่านั่นฮะเอาใส่ตัวตะกั่วลงไปเพื่อที่จะล่าหมึกที่อยู่ด้านล่างครับแล้วน้ำมันขุ่นด้วยถ้าหมึกไม่ขึ้นมาก็ไปล่าถึงหน้าดินเลยทุกคนนั่งหมายเดิมเมื่อคืนอยู่สักพักใหญ่ยังไม่ได้ตัวทุกคนนะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ย้ายหมายก็คือว่าเราข้างๆนี่แหละข้างๆที่เรานั่งเมื่อสักครู่นี้มีสะพานยืดออกไปทุกคนครับนะเป็นสะพานสลิงแบบนี้ เสียงลมเสียงคลื่นนี่มันทัดหัวใจจริงๆเลยครับเช้านี้เราหิวใจกันก่อนเลยครับที่หน้าห้องพักของเรามาแล้วหนึ่งตัวรอมาแล้ว
ตัวแรกครับ
มีหนึ่งก็ต้องมีสองครับย้ายจากซ้ายมาเป็นขวาขวามาเป็นซ้ายทุกคนครับได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเขาบอกทางด้านซ้ายมือสะพานเนี่ยนะฮะหมึกเยอะด้วยนะทุกคน
ไปแล้วครับ อีกหนึ่งตัวเช้านี้
สวยงามครับทุกคนครับเช้านี้เนี่ยเรามีหลายหมายที่คิดไว้ครับทุกคนครับเลยอยู่ที่นี่ไม่นานครับไม่ล่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์จากที่พักออกไปไกลเลยจุดที่ผมจะไปต่อไปนี้ครับน่ากลัวมากครับทุกคนครับมันเป็นถ้ำเก่าด้วยนะหมายนี้เรียกว่าถ้ำจอกก๊อกครับระหว่างที่ผมขับรถไปตรงนี้ครับมันจะผ่านโนโวเทลด้วยครับวันนั้นนะผมจำได้เลยว่าช่องเฟฟิชชิ่งเนี่ยยังยืนตกอยู่ด้วยแต่มารู้เอาทีหลังครับว่าอยู่ที่นี่ฮะ
อีกหนึ่งหมายครับทุกคนเช้านี้เป็น ถ้ำจ๊อกก๊อกครับ ไม่รู้ว่าไม่เคยมาเลยครับทางนี้ แอบเปลี่ยวๆอยู่นิดนึงนะฮะ แต่ว่าหมายสวย นะฮะนี่ให้ชมก่อน หมายสวยหมายสวย ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่หลบลมได้นะครับ ประมาณหนึ่งเลย ขออนุญาตใช้พื้นที่ครับตรงนี้
บอกเปรยๆพูดเปรยๆไปครับให้ถึงเจ้าที่เจ้าทางให้ได้ยินครับผมหมายนี้